สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเนื้อหาข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลเต็มๆกันนะฮะก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไอดีไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับถ้าใครสนใจที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมก็ไปกดติดตามกันได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษนะฮะเขาก็ได้มีการลงบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากนะครับเนื่องจากว่าคาวานี่ทำผลงานได้ดีในเกมที่ผ่านมานะครับกดไปทั้งหมดสองประตูด้วยกันแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์ด้วยซึ่งมันก็เลยเกิดคำถามครับว่าทำไมคาวานี่เนี่ยจะกลายมาเป็นตัวสำคัญของแมนยูไม่ได้ล่ะหรือมาเป็นตัวจริงของแมนยูไม่ได้ล่ะนะฮะนั่นคือคำถามที่เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วที่มาของคำถามนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาว่ากันเพิ่มเติมนะครับก็ให้ดูข้อมูลภาพรวมไปก่อนนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของแมนยูแล้วก็โซชาเนี่ยตอนที่ซื้อคาวานี่เนี่ยมันชัดเจนอยู่นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราซื้อคาวานี่เข้ามาเนี่ยด้วยวัยสามสิบสามปีเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าซื้อมาเพื่อเป็นตัวขับเคลื่อนในยามที่พวกกองหน้าดาวรุ่งเล่นไม่ออกนะครับถ้าจะพูดให้ดีตรงๆเนี่ยก็คือเป็นแบบตัวอะไหล่ตัวสำรองซะมากกว่านะครับแล้วก็เอาประสบการณ์ของคาวานี่เนี่ยมาสอนน้องๆนะครับนั่นคือความต้องการของแมนยูนั่นคือความต้องการของทางโอเล่นะฮะที่จะเอาประสบการณ์ของคาวานี่มาสอนมาร์คซิยาวแรดฟอร์ดเมสันกรีนวูดนะแต่ผลงานนัดล่าสุดคาวานี่เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีคำถามใหม่เกิดขึ้นแหละนะฮะว่าด้วยสองประตูที่เกิดขึ้นด้วยผลงานการมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆในเกมที่ผ่านมาที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยทำไมคาวานี่จะไม่สามารถเปลี่ยนจากตัวสำรองมาเป็นตัวจริงได้ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับมันก็เลยเกิดคำถามมานะตอนนี้นะครับแล้วก็ให้เราดูที่มาร์คซิยาวด้วยครับคำถามนั้นมันมีมูลเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ามาร์คซิยาวเนี่ยนะฮะซีซั่นใหม่นี้เราทราบกันดีครับว่าผลงานก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สำหรับดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ของเราเนี่ยนะครับกดไปเพียงแค่สองประตูจากเก้าเกมในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับแตกต่างจากซีซั่นก่อนเป็นอย่างมากรวมทั้งยามที่ได้รับโอกาสก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างน้อยผลงานหายไปเยอะมากครับออกทะเลไปไกลมากสำหรับมาร์ซิยาลในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับแต่ในทางกลับกันครับ กองหน้าวัย สามสิบสาม ปีอย่างคาวานี่ก็เริ่มที่จะทำได้ดีแบบขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ เริ่มที่จะมีเรื่องของการประสานงาน เรื่องของการจบสกอร์ เรื่องของฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาเพิ่มขึ้นมากกว่ามาร์ซิยาล นะครับ ในทางกลับกันนะนะครับ มาร์ซิยาล เริ่มที่จะดิ่งลง คาวานี่เริ่มที่จะพุ่งขึ้น จากเมื่อก่อนตอนที่เราได้คาวานี่มา มาร์ซิยาลอยู่ด้านบน คาวานี่ยังอยู่ด้านล่างอยู่เลย ยังต้องปรับตัวอยู่เลยนะครับ มันกลับกันแล้วณตอนนี้นะครับ แล้วก็รวมทั้งการยกระดับฟอร์มการเล่นที่น่าทึ่งในเกมที่เราเนี่ยพบกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มันบอกได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าการที่โซชาจะไป drop คาวานี่ในเกมถัดไปอีกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดูย่ำแย่ไปหน่อยไหม ทำร้ายจิตใจคาวานี่ไปหน่อยไหมนะครับ ผมลงมากดให้สองประตูมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆ แต่ว่าเกมหน้านะครับ อย่างเช่นเกมในศึก ยู ซี แอล เนี่ย คุณมา drop ผมอีกเนี่ย โอ้โห มันดูใจร้ายไปหน่อยหรือเปล่า นะครับ ก็นี่คือคำถามของทาง บทวิเคราะห์ด้วย แล้วก็มันเป็นคำถามอยู่ในใจโซชาด้วยว่าจะ drop อีกไหมนะครับ เพราะว่าทำถึงขนาดนี้แล้ว ซึ่งถ้าพูดถึงการใช้งานคาวานี่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลกระทบด้านบวกต่อทีมก็ได้นะ ในแบบที่สลาตัน อิบราฮิโมวิชเคยทำไว้นะครับ ซึ่งสลาตันเนี่ยเข้ามา ร่วมทีมแมนยูในช่วงซีซั่นแรกในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ย เขากดไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ประตูจาก สี่สิบหก เกมเลยทีเดียวนะครับ ด้วยวัยแบบ สามสิบ กลางๆไปปลายๆแล้วนะครับ เข้ามาแต่ว่ากดประตูได้ ยี่สิบแปด ประตูเนี่ยถือว่าไม่น้อยนะครับ แล้วก็มาเล่นในลีกที่มีความเข้มข้นสูงอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย กดประตูได้ขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคแล้ว ซึ่งอิบราฮิโมวิชตอนนั้นเนี่ยกับตอนคาวาดี้มาเนี่ยมันอายุมากกว่าอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ยิ่งชัดเจนก็คือทางสลาตันด้วยวัย สามสิบเก้า ปีเนี่ย ตอนนี้ไปอยู่กับเอซีมิลาน เขาลงไปแล้ว สิบ เกม กดไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูเนี่ย มันพิสูจน์อย่างชัดเจนครับว่าอายุไม่ใช่อุปสรรค นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ หลายๆคนเป็นห่วงเรื่องของอายุครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีความฟิต เราเต็มร้อยนะครับ ความฟิตไม่เจ็บเลยนะครับ สภาพร่างกายสมบูรณ์แบบเนี่ยนะฮะ คืออายุไม่ใช่อุปสรรคแน่นอนนะครับ ก็มีนักเตะหลายๆคนบนโลกครับที่อายุเยอะแต่ว่ายังเล่นในระดับสูงได้อีกถูกไหมครับ มันก็เช่นเดียวกับทางเฮนริก ลาซันนะครับ ที่ในวัย สามสิบหก ปี ตอนที่ย้ายมาอยู่แมนยูในปี สองพันเจ็ด นะฮะ ก็ป๋าไปดึงตัวมาไปยืมตัวมานะครับ แล้วก็มันแสดงให้เห็นว่าเป็นดีลที่ตอบโจทย์ แล้วก็มาช่วยทีมแบบระยะสั้นได้จริงๆ เพราะว่ายืมตัวมามันก็เหมือนกับมีส่วนร่วมมีส่วนสำคัญเรื่องของการที่พาแมนยูประสบความสำเร็จด้วย นะครับ แต่ในส่วนของทางโซชาเนี่ย โซชาจะทำได้แบบป๋าไหมนะครับ เหมือนกับที่ป๋าเนี่ยไปยืมเฮนริกลาซันมา มาใช้งานแบบระยะสั้น แล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมจนประสบความสำเร็จเนี่ย คือดูแล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับ แต่การที่โซชาได้ตัวคาวานี่มาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนทิศทางของทีมก็ได้นะนะครับ เราอาจจะมีการไปต่อกรกับทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอื่นๆได้นะครับ หรือว่าคู่แข่งเบียดแย่งความสำเร็จอย่างพวก Liverpool ซิตี้เลยก็ว่าได้เหมือนกัน นะครับ นั่นคือ บทวิเคราะห์ส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองก็คือการฝึกซ้อมนะครับ ความทุ่มเทต่างๆนะฮะ ซึ่งมีคำยืนยันจาก สื่อท้องถิ่นต่างๆ หรือว่า ในส่วนของภายในสโมสรที่มิลเลอร์เขาไปเก็บข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่าในสนามซ้อมคาริงตันเนี่ย สนามซ้อมของทางแมนยูเนี่ย คาวานี่มีความทุ่มเทในการฝึกซ้อมมากครับ แล้วก็มุ่งมั่นในอาชีพของเขาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมันก็เช่นเดียวกับพวกตัวเก่าๆที่แมนยูดึงเข้ามาหลายรายก่อนหน้านั้นนะครับ โดยคนที่ร่วมงานกับทางคาวานี่เนี่ยตั้งแต่เข้ามาถึงสโมสรแมนยูเนี่ย ต่างก็มีการยืนยันชัดเจนครับว่าคาวานี่เนี่ยไม่ได้เดินทางมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อมานั่งรอเวลารับเงินค่าเหนื่อยก้อนโตเท่านั้นครับในช่วงปลายอาชีพนะฮะเหมือนกับ เอ่อจะไปลีกอเมริกาเพื่อไปรับค่าเหนื่อยไปลีกจีนเพื่อไปรับค่าเหนื่อยมันไม่ใช่แบบนั้นครับเขามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาที่ลีกอังกฤษมาที่แมนยูเนี่ยเพื่อสร้างผลงานแล้วก็ไม่ใช่มานั่งรับเงินในมานั่งสำรองครับเขามาเพื่อช่วยทีมจริงๆนะครับเขามาเพื่อลงเล่นนะฮะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเชื่อมเกมของทางคาวานี่เนี่ยมันก็ชาญฉลาดด้วยถ้าพูดถึง สไตล์การเล่นต่างๆนะครับมันชัดเจนว่าในเกมพบกับอิสตันบูลกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคาวานี่สามารถประสานงานกับพวกแนวรุกหรือว่ากองกลางที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้โดดเด่นอย่างบรูโน่ก็เล่นร่วมกันได้ดอนนี่ฟันเดเบกก็เล่นร่วมกันได้นั่นก็คือสิ่งที่ชัดเจนด้วย นะครับแถมทั้งการเคลื่อนที่ ในสนามความสามารถเทคนิคนะครับความสามารถเฉพาะตัวรวมถึงความฉลาดในเกมของคาวานี่เนี่ยมันมาจากประสบการณ์ล้วนๆครับที่เขาเก็บสะสมมาเยอะแยะมากมายทั้งในลีกอิตาลีในลีกฝรั่งเศสแล้วก็ในทีมชาติต่างๆแล้วก็มาลงเอยที่อังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นคือกระดูกประสบการณ์เนี่ยไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนครับเหลือก็เพียงว่า ทางโซชาจะให้โอกาสไหมเท่านั้นเองนะครับตอนนี้อยู่ที่คำตอบเดียวอยู่ที่คำถามเดียวก็คือ เข้าไปถามโซชานะครับ คือโซชาจะให้โอกาสคาวานี่ไหมนะครับคือแบบรอคำตอบเดียวอะโซชาจะกล้าให้ไหมนะครับจะกล้าให้โอกาสคาวานี่แบบต่อเนื่องแซงหน้ามาร์กซิยาลได้หรือเปล่า นะฮะด้วยวัยสามสิบสามปีคุณจะเชื่อมั่นในตัวกองหน้ารายนี้หรือเปล่าหรือ คุณอาจจะคิดอีกแบบก็คืออันนี้แบบวิเคราะห์นะนะครับคุณอาจจะคิดอีกแบบก็คือเฮ้ยคาวานี่มันอายุเริ่มมากแล้วไม่ต้องใช้บ่อยก็ได้นะครับเอามาเป็นอะไหล่ตัวสำรองไปถึงแม้ว่าจะยิงได้ก็อ่ะโอเคเปิดโอกาสให้น้องๆไปทำนองนั้นหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่โซชาเลยครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่จากบทวิเคราะห์เนี่ยที่ผมอ่านดูเนี่ยก็คือ เขามีดีนะครับเขามีดีพอที่จะเป็นตัวจริงได้เลยด้วยวัยสามสิบสามปีนะครับเขามีดีพอที่จะเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับโอเคนี่คือบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเอามาฝากกันซึ่งแฟนผีคิดเห็นต่างก็ได้นะครับหรือคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันก็ได้ นะหรือว่าคิดเห็นว่ามักซิยาวควรที่จะเป็นตัวจริงก่อนคาวานี่ก็ได้เหมือนกันไม่มีผิดครับมันเป็นบทวิเคราะห์ไม่มีผิดไม่มีถูกคนเราดูบอลไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า บทวิเคราะห์นี้ผมเอามาจากเดอะมิลเลอร์นะครับซึ่งเขาวิเคราะห์มาอีกทีหนึ่ง อาจจะมีการเพิ่มเติมเรื่องของความคิดของผมเข้าไปหน่อยหนึ่งก็ได้แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมคิดว่าเขามีดีพอนะครับให้ผมตัดสินนะในมุมมองของผมนะผมคิดว่าคาวานี่มีดีพอที่จะเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องได้ นะครับ แล้วก็ เรามาต่ออีกเรื่องหนึ่งของคาวานี่ครับคาวานี่เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษในกรณีที่ มีกระแสในโลกโซเชียลนะครับว่าเป็นการเหยียดผิวนะครับเจ้าตัวออกมาขอขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขายืนยันว่าเขาเนี่ยต่อต้านการเหยียดผิวอย่างชัดเจนแล้วก็ลบข้อความนั้นทันทีมันเป็นการอธิบายได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเป็นความเข้าใจผิดกันนะครับจริงๆมันเป็นข้อความที่เขาต้องการ ตอบกลับ ทักทายเพื่อนๆเท่านั้นเองนะครับไม่มีจุดมุ่งหมายว่าต้องการเป็นแบบเหยียดผิวอะไรทำนองนั้นครับมันเป็นการแบบว่าตอบเล่นกับเพื่อนนะครับทางสโมสรแมนยูก็ประกาศชัดเจนนะครับว่ามันเป็นจุดประสงค์ที่ไม่ได้แบบมุ่งร้ายหรือว่าไม่ได้แบบว่าเสียดสีแต่อย่างใดนะครับแล้วก็นักเตะทุกคนในทีมนะครับสโมสรแมนยูต่างก็ต่อสู้แล้วก็รณรงค์เกี่ยวกับการเหยียดผิวอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิดกันนะครับแล้วก็คาวานี่รู้สึกตัวทันทีนะครับว่าโพสต์อะไรออกไปก็ลบทันทีนะครับ แต่ตอนนี้ เอฟ เอ จะตรวจไหมถ้าเขาเข้มๆก็อาจจะโดนไปเลยก็ได้นะครับก็นี่คือสิ่งที่คาวานี่แล้วก็ทางสโมสร ออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้มีเจตนาเรื่องของการเหยียดผิวแต่อย่างใดนะครับ โอเคนะฮะทีนี้เรื่องราวของเดวิด เดคานะครับก็ ตอนนี้ ต้องรอเช็คเรื่องของสภาพร่างกายนะครับเดคาจะเข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บ นะครับก่อนเกมที่เราจะเจอกับเปเชนะครับก็ต้องรอดูกันแต่ถ้าเกิดไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะเป็นดีโน่อยู่แล้วนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นดีโน่ไปก่อนแล้วก็เห็นเจ้าตัว มีการ อัพโซเชียลด้วยนะสำหรับเดวิด เดคานะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะฮะแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับรอดูกันไปก่อน ส่วนเรื่องราวของแดนนี่ฟันเดอร์เบคครับ ก็จากเกมที่ผ่านมานะครับแฟนบอลเนี่ยก็มีการเรียกร้องแบบต่อเนื่องนะครับอยากให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ย ลงเล่นเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องไปเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็มีอาการบาดเจ็บจากนักเตะหลายๆคนนะครับจากบ็อกบาบ้างจากแม็กโทมิเน่บ้างนะครับแล้วก็เหลือตัวเลือกไม่มากนะครับก็อาจจะเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกนี่แหละเล่นในตำแหน่งนี้นะครับถึงแม้ว่าจากเกมที่ผ่านมาอาจจะมีบางส่วนที่ผิดพลาดแต่ว่าภาพรวมเนี่ยนะฮะ แฟนบอลก็อยากให้ลงเล่นแบบต่อเนื่องนะครับนะโอเคครับนี่คือความเรียกร้องจากแฟนบอล แล้วก็เรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับมีการอัปเดตจากทีโบน่าความเคลื่อนไหวอย่างไร เอ่อสำหรับนักเตะคนแรกก็คือมาร์คซิยาวนะครับมาร์คซิยาวเนี่ยไม่พร้อมลงเล่นในเกมพบกับเซาแธมป์ตันเนื่องจากมีอาการป่วย นะครับซึ่งล่าสุดได้มีการเดินทางมายังสนามซ้อมแล้วนะครับแต่ว่ามา ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับประมาณสิบกว่านาทีได้ก็เดินทางออกไปนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของการแบบว่าทีมงานสตาฟโค้ชบอกว่ายังไม่พร้อมก็ไล่กลับบ้านไปก่อนนะครับส่วนอเล็กเตลิสนะฮะต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะครับเพราะว่าเตลิสเนี่ย โดนเปลี่ยนตัวในช่วง ท้ายๆครึ่งครึ่งหลังแล้วนะครับหรือว่าใกล้ที่จะจบเกมแล้วก็อาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะว่าโซชาบอกว่ามีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ว่า รอติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสโมสรเอานะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเนาะนะครับส่วนดาวิด เดกาเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่านะครับเนื้อหัวเข่ามานะครับซึ่ง ทางโซชาก็ เหมือนกับยืนยันว่าต้อง ต้องรอตรวจเรื่องของ ความฟิตก่อนหรือว่าสภาพร่างกายก่อนอีกรอบหนึ่งว่าจะมีทิศทางอย่างไรซึ่งถ้าเกิดมันไม่พร้อมจริงทางดีเนลสันก็น่าจะทดแทนได้สบายๆอยู่แล้วนะครับส่วนลุคชอนะครับลุคชอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะฮะซึ่งตอนนี้กลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับแต่ว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เร็วๆนี้น่าจะกลับมาได้นะครับแล้วก็แม็กโทมิเน่นะครับแม็กโทมิเน่ก็มีปัญหาเหมือนกันก็ น่าจะ กลับมาได้นะนะครับเพราะว่า มีการคาดว่า เขาน่าจะกลับมาซ้อมนะครับก่อนเกมที่เราจะพบกับเปเชนะฮะแล้วก็ คือถ้าเกิดกลับมาได้ก็ถือว่าเหมาะเจาะพอดีนะครับก็ลงมาทำให้กองกลางเนี่ยมันมีความแน่นหนาเพิ่มขึ้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันมีบล็อกบาร์ด้วยนะครับบล็อกบาร์เนี่ย คือข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับลุคชอครับบล็อกบาร์กับลุคชอมาซ้อมได้แล้วนะครับอันนี้ผมเพิ่มเติมให้เลยก็คือทั้งคู่มาซ้อมได้แล้วแต่ว่าเป็นการแยกซ้อมเดี่ยว นะครับยังไม่สามารถลงน้ำหนักหรือว่าซ้อมแบบเข้มๆได้ นะครับก็รอดูไปก่อนแต่ว่า เรื่องที่ดีก็คือเขาลงสนามซ้อมได้เนี่ยมันก็ระดับแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือในเรื่องของการเร่งเกี่ยวกับสภาพร่างกายให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก่อนมาครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ